อวิชชาคือไม่มีความรู้อย่างนี้ครับไม่มีความรู้ เพราะมันไม่ได้เรียน พอเราโง่มาก่อนอวิชชาเนี่ยมาก่อนทุกคนมีอวิชชามาก่อนอวิชชาเนี่ยเป็นต้นกำเนิดเลย ต้นกำเนิดของเนี่ยไอ้วัฏจักรวัฏจักรอวิชชาเกิดด้วยอวิชชาคนเราโง่มาก่อนฉลาด วิชาเกิดก่อนอวิชชาไอ้อวิชอวิชชาเกิดก่อนวิชาเนี่ยเกิดทีหลังพอเราทำลายตัวนี้ไปแล้วเนี่ยเมื่อทำลายแสงเออผมทำลายความมืดแสงสว่างจะเกิด อวิชชาคือความมืดวิชาคือแสงสว่างเนี่ยที่ปฏิบัติธรรมคือแสวงหาตัวนี้ตัววิชา วิชาทำลายอวิชชา เข้าใจไหม
เข้าใจ
อวิชชาไม่รู้ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไรดีไม่ดีเนี่ยเอาง่ายๆอย่างนี้ไม่รู้อะไรดีไม่ดีคือไม่รู้อะไรเป็นบุญเป็นบาป
เนี่ย
บุญนี่คือดีบุญคือดีคืออะไรมันมันให้ผลดี ไอ้บาปคือมันให้ผลเลวไอ้เราไม่รู้ไอ้ที่เราทำบาปเพราะเราไม่รู้เรานึกว่าบาปเป็นบุญ ทุกคนที่ทำบาปไม่มีใครหรอกทำบาปเพราะรู้ไอ้นี่เป็นบาปกูจะทำไม่นึกว่าบาปคือบุญเนี่ยที่ไปต้นเออของมันวางอยู่อ่ะเจ้าของไม่อยู่แต่ดีกูคว้ามาได้เลยโอ้โหเนี่ยมันนั่นน่ะเรื่องดีแหละบุญ มันนึกว่าบุญคือมาได้ได้ของฟรี มันไม่รู้ว่าคือบาปเนี่ยอวิชชาเนี่ยตัวนี้เข้าใจ
ใช้คำว่าวิชาที่ไม่ดีได้ไหม
ฮะ
ใช้คำว่าวิชาที่ไม่ดี
ไม่ใช่
ความรู้ที่ไม่ดีความรู้ที่ไม่ดี
ไม่รู้ว่าอะไรดีไม่ดีเอาวิชาเนี่ยถ้ามันรู้ว่าอย่างนี้มันไม่ดีนะไม่ใช่ว่าดี
มันมันเด็กมันเด็กมันเด็กไม่รู้
เหมือนเด็กมันไม่รู้เนี่ยอวิชชาคือความไม่รู้ไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดไม่รู้อะไรดีไม่ดีไม่รู้อะไรเป็นคุณเป็นโทษเนี่ยมันทำในสิ่งที่ถ้ามารู้มันจะไม่ทำ ถ้ารู้จะไม่ทำหรอก เนี่ยวิชาเราไม่รู้จักบุญรู้จักบาปไม่รู้จักอะไรดีไม่ดีไม่รู้จักอะไรมีโทษมีประโยชน์อวิชชาเอาแค่นี้ก่อน อันนี้ขั้นหยาบหยาบ ขั้น